สวัสดีครับวันนี้นะครับ พาทุกท่านมาผสมเกสรฟักทอง ปลูกกะหลาแล้วล่ะนะครับก็พอฝนตกมา ก็พอจะเห็น หน้าเห็นหลังอยู่เนาะนะครับ ก็นี่ฮะเก็บดอกตัวผู้เพื่อนๆดูยังไงนะครับ นี่ฮะ พอเป็นรูปห้าแฉกรูปดาวอย่างนี้ดูข้างในจะมีเดือยๆอย่างนี้นะเพื่อน นี่ครับเดือยแบบนี้นี่ นะครับ เราก็ฉีกดอกออกเลย ก็จะได้เกสรตัวผู้นะครับ มาดูดอกตัวเมียกันนะครับเพื่อนๆเราสังเกตดอกตัวเมียอย่างไรนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเขาจะมีลูกข้างล่างอย่างนี้เลยครับ แล้วดูข้างในนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะมีอย่างนี้ เป็นแฉกๆลายๆแฉกเนาะตัวผู้ก็จะแฉกเดียวนะครับเราก็เอาตัวผู้นั่นแหละมาใส่ครับถูเขาเลย ถูไอ้ที่ลายๆแฉกเขาเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะจะมีเกสรติดอยู่อย่างนี้นะครับเห็นมีผงเกสรติดอยู่นี่คือการผสมพันธุ์ผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ เห็นไหมฮะด้านล่างแล้วก็ถูเลยครับ เนี่ยมีผงเกสรสีเหลืองๆ ติดอยู่นี่ก็คือการผสมเกสรเรียบร้อยนะครับ ไปต่อเลยครับ อันนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม อย่างนี้ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผสมไม่ได้แล้วนะ ผสมได้เฉพาะดอกที่มีการเปิดออกนะครับ อันนี้ เกสรตัวผู้ทั้งหมดเลย นะครับ หาดอกที่เป็นดอกตัวเมียนะครับ เพื่อจะผสมเกสรนะครับนี่เจอแล้วเพื่อน ตัวเมียนะครับ นี่ดอกตัวเมียผสมเลยครับ ทาเข้าไปถูเข้าไป จะมีผงสีเหลืองๆอยู่นะครับเดี๋ยว เอาอีกครับ ทาเยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับดอกตัวผู้เรามีเยอะ นี่ครับ หนึ่งดอกหนึ่งช่อเลยก็ได้นะครับนี่ผงสีเหลืองติดแล้วครับ ไปเราไปผสมกันต่อครับ ปลูกไว้ตลอดแนวเนี่ยนะครับแต่เป็นไม่กี่ต้นเองนะ ไม่เป็นไรครับ เป็นเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นล่ะนี่ครับเจอแล้ว นี่นะครับ อันนี้ไม่บานเท่าไหร่แต่ก็ ถูไว้เลย <laughs> นี่เพื่อนทางนี้ ดูอันนี้เต็มที่แล้วครับ ผสมเกสรช่วยนะครับ เพื่อให้ ผลเขาติดทนแข็งแรงนะครับ การผสมนะครับก็จะมีช่วงเวลาอีกนะเพื่อน ตื่นเช้าเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มาผสมแต่เช้า เพราะถ้าสายไปเนี่ยเพื่อนดอกตัวเนี้ย มันก็จะเป็นน้ำเมือกสีเหลือง ก็ไม่สามารถผสมได้แล้วครับ ถ้าเป็นผงเกสรอย่างเงี้ย ผสมได้ดีนะ เห็นไหมทาไปปั๊บก็จะมีสีเหลืองๆเนี่ยครับ ติดนี่ก็โอเคแล้วนะครับ มาดูต่อไปครับ อีกดอกหนึ่งครับ ตื่นมาทำทุกวันเพื่อนๆเนาะหลังจากปลูกแล้วตื่นมาทำทุกวัน ผลของท่านก็จะติดดีนะครับเดี๋ยวหาดอกใหม่มาอีก ถ้าสายแดดออกแล้วนี่ก็หมดเวลาผสมแล้วนะครับ นี่ อันนี้ดอกตัวผู้สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ มาทาบริเวณนี้เลย นะจะมีผงสีเหลืองๆติดอยู่นะครับ นี่คือการผสมเกสรที่ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ทางนี้ก็มีครับ นี่ครับ นี่นะครับ ดอกตัวผู้ขึ้นอย่างนี้เพื่อนๆนะ ยอดฟักทองที่ออกเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถตัดไปเป็นผักทานได้แล้วนะฮะ เดินผสมกันไปเรื่อยๆครับ ช่วยเราดูนะครับเพื่อนๆมีกิ่งไหนที่ มีเกสรตัวผู้ตัวเมียนะครับ รอการผสมอีกไหมนะเจอแล้วครับ นี่ครับผม นะครับเราจะผสม ดอกนี้ให้เพื่อนดูนะครับ เราจะขออนุญาต ไปผสมดอกอื่นๆต่อไปนะครับ นี่ฮะ เป็นอย่างนี้นะพอเราทาเข้าไปนะครับ ก็จะมีผงสีเหลือง ติดที่ นี่ครับ ดอกตัวเมียนะ เรามีดอกตัวผู้เยอะนะครับไม่รีบแล้วครับ ไปเรื่อยๆนี่เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ ผสมเกสรฟักทองนะครับ เพื่อให้ ผลฟักทองติดทนแข็งแรงนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับบ้านพันไม้พอเพียง สวัสดีครับ